อืมเจอแล้วนะคะ ดอกแรกแหกหมาน เห็ดมันปู นี่หนึ่งดอก โห ขานางยาวมากเลยนางพับเพียบเรียบร้อยอยู่เลยนะคะ <laughs> นี่ พับเพียบเรียบร้อยรอแม่เลยเหรอลูก สวยงามนะคะ เลอะนิดนึงนะเพราะว่าฝนตก นี่เจอเห็ดมันปู สองดอก โอ้ย นางอยู่ตรงทางเดินแต่ไม่มีใครเห็น รอโมใช่ไหม <laughs> มีอีกบ่ อืมเฮ้ย
C'est où?
ไอฟัน Chanterell เอาต่อ
Hein?
ไอฟัน Chanterell
Combien?
ดู
โมเจอเห็ดขอนสนชนิดนี้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ชนิดนี้โมไม่กล้ากินนะคะ เพราะว่า มันมีคู่แฝดที่เป็นพิษร้ายแรงนะคะ เหมือนกันมากลักษณะคล้ายกันมากนะคะ โมยังดูไม่ออกเนาะ โมไม่เก็บนะคะ
มุดเข้ามาโมเจอเห็ดมันปู หนึ่งดอกนะ สองดอก แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งดอก ไปดู ไม่มีแล้ว โอ้โห เดี๋ยวส่องก่อนมีอีกไหม ฝนตกอ่ะ โอ้ยขอเวลาสักหนึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ พระพิรุณเอ๋ย โมเพิ่งจะเข้ามาถึงป่าเห็ด พี่ยักษ์บอกว่าพี่ยักษ์เจอเห็ดอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ว่าเป็นเห็ดชนิดใด โอ้ยฝนก็ตก แรงมากเลย
Hein?
มา <laughs> มาแล้ว
Chacha.
<laughs> เจออะไร เจออะไรพี่ยักษ์ อ๋อ อยากเจอเห็ดมันปูโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึง
Tini, Tini. You see?
อืม
One,
ช้าๆเลย
two. And Tini, look, look. Regarde, regarde, Pomme Chanterelle.
เจอ ดึงเลย โน่นอีกอันนึง เป็นไซส์ ใช่ไหม
Yes.
ข้างใต้นี่ อัน
We have to look around.
นี่นะ inside นะอีกอัน
Another one.
เออ
Didn't I?
open
Yeah.
ใช่ไหม
Wait a minute.
ไม่ใช่เล็บเลย
No. No. Okay. You see?
อยากเป็นคนเจอมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเย็นแล้วแล้วฝนก็ตกเนาะไหนโชว์ซิ <laughs>
Look around here. Because here last time I find.
นี่ เราได้แล้วค่ะหน่อยนึงเจอตรงนี้ ใกล้ๆกับที่พี่ยักษ์เก็บเมื่อกี้เนาะโอ้ยเดี๋ยวอืมสองดอกแอบหายไปฝนก็ตกไม่ยอมหยุดพี่ยักษ์เรียกแล้วนะคะป๊าดวันนี้นางกินอะไรเข้าไป ตาดีแท้เจออะไรอีก
Today, พรุ่งนี้
วันนี้
อ่ะวันนี้ Buddha wants me find Chanterelle. Alors,
รัฐวันไม่ฟังรัฐวันไม่ เจอ
alors me find Chanterelle.
โอ้โหพี่ยักษ์
Wait, wait. I know.
ค่อยๆพี่มือนี่ดึงเลยอ่ะ
Me.
ใช่โอ้สวยสวยเดี๋ยวค่อยๆช้าๆสิคะ
Maybe see. Mm. Putain. Oh. Oh. Regarde. Another step.
อันนี้ไอเทคนะ
Hey, take, take.
ขอพี่ยักษ์เก็บสามดอก <laughs> พี่ยักษ์เป็นคนเจอนะ
Okay. Regarde.
มีไหม
Hmm. Beautiful, huh? สวย
สวยอยากเจอเยอะนะวันนี้อยากเรียกอีกแล้วอยากบอกว่าเจอเห็ด
Oh, it's bolete. Oh, look like bolete.
โอ้โหเห็ดขอนสนเยอะมาก สวยเนาะ ไม่ใช่ Don't touch โอ้เดี๋ยวมาให้ดูเห็ดขอนสน
Mm.
แต่ว่าชนิดเนี้ยโมไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้นี่แหละ เดี๋ยวโมจะเอาไปเช็คนะคะ
This one can cut or not?
ไม่ไม่ สวยเนาะ โหเยอะมากเลย เห็นไหมคะ โห อ้อมกอ นี่ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวโมจะเอาไปถามเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ มันเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ มันไม่มีวงแหวนอะ เนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่า ใช่ขอนสนน้ำผึ้งอีกชนิดหนึ่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวโมเอาไปถามเพื่อนๆนะคะ แต่ว่านางสวยมาก เยอะมากด้วย นี่นะคะ ดู เต็มตอเลยนะคะ สีสวยมาก สดเชียวนะคะ กินไม่ได้นะคะ สวยพิฆาตค่ะ
Wait, wait, wait.
โมเทคแล้ว โอ้ยมาที่นี่พี่ยักษ์ เดี๋ยวโมต้องเดินดีๆ เพราะว่ามันเหลือง
Okay.
เหมือนกันหมด เดี๋ยวนะ นี่
Ah, regarde.
โอ้ยตื่นเต้นตื่น เต้น
Big brother and small brother.
<laughs> เห็ดสองพี่น้องพี่ยักษ์ว่า มีตรงนู้นด้วย เห็นไหม เก็บแล้วใช่ไหม <laughs> ดูตาพี่ยักษ์ พี่ยักษ์ตื่นเต้น
Oh!
เดี๋ยวสิ
Wait, another one there.
ไม่รอเลย ลืมเปิดแฟลช มืดนิดนึง
Tiens, for my baby. One baby. Oops. One like this. Wait, wait. I look around. Yeah.
มาที่นี่
And I will take another one. Here. Mm. Huh? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Huh?
ฝนก็ตกไม่หยุด เห็ดก็เจอดีดี
This one's kaput. Yeah.
ดูเขาเหมือนกับใบไม้มาก ใครจะไปมองเห็นนะเนี่ย นี่ไง ที่นู่นด้วย เห็นแล้ว อุ้ยต้องดูดีๆอ่ะมันเหลืองเหมือนใบไม้เลย
Ah.
นี่
Sasha.
สวย สอง
I take one for you before.
จริง สาม <laughs> พี่สันใช่ไหมอยู่เทค
Tini, Tini, ah.
เหมือนใบไม้เลยอ่ะ
Look around here because I think there are more.
นู่นนู่นไอซอที่นู่น โอ้ย ตายแล้วหนึ่ง
There's another one there.
นี่นี่ Same the leaf เลยนะ
Ouais, exactly the same.
นี่
Wow. Nice.
โอ้หนึ่ง สอง สาม เลอะนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นอุปสรรค นี่อันหนึ่ง สามสี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆหมุนนะคะ ใจเย็นๆหมุน เออ หนึ่งอัน อยู่ตรงนี้ ไหนอีกเนาะไหนอีกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้โมเดินเข้ามาโมเห็นอยู่แบบแบบ เออเดี๋ยวนะ หาก่อน นี่ ดอกมืดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโมไปปรับแสงเอาที่บ้านเนาะ เพราะว่าแบตโทรศัพท์โมจะหมด นี่โอ้ยใครได้ยินเสียงฝนมั่ง นี่ค่ะดอกใหญ่มากโอ้ยอยู่ข้างในนี่อันนึง เดี๋ยวโมขอโมไปเก็บคนเดียวนะคะ
Let me see what did you find today. Wow. Oh la la, it's beautiful. Huh?
You find, not me.
You too.
Look my face, <laughs> smiling face now. <laughs>